เชิญพบกับนักร้องหน้าใหม่ไฟแรง คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สีมื้อนี้เป็นมื้อดี มื้อเศรษฐีอมุตตโส ไก่ผูกโอกตื่นข้าวสาร แม่ม่านตื่นมดส้ม ข้าวต้มตื่นเจ้าสัว ดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่นลิงโทนนะ ให้เจ้าเป็นคู่ครอง อยู่สวรรค์ชั้นฟ้า อย่าได้มีถิ่มปาคือจั่งดอกตัวอ้าย ให้เจ้าเป็นคู่แก้ว ดังกิ่งทองใบหยก อย่าได้มีความทุกข์คือจั่งอ้าย สาธุ สาธุ ตายนะแม่เอ้ย อ้ายบ่มีเงินคำกำแก้วดอกลา บ่ได้ขี่ช้างงาคือจั่งตัวเขา บ่ได้กินพิซซ่าใส่สูทผูกไทคือจั่งโก <laughs> อ้ายมันคนซั่ว มือของอ้ายมีไว้ถ้าคีบยาสูบ บ่คือมือของโตมีไว้ถ้ากอดเจ้า ให้อ้ายไปเปรียบเทียบกับเขา อ้ายก็เป็นคนเบิดปี เบิดปี โอ้ย คันเอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับเขา อ้ายก็เป็นคนซั่วเบิดปี เบิดปี